นี่หรือคือไอติม
อ่า
น้องเหมียว อ๋อ น้องแอป น้องแอป
น้องแอปคืออะไรแอปเปิ้ล
เฮ้ย น้องโพด ดูหน้าน้องกัน อันนี้ล่ะ เมียวเมียว ใช่ไหม
เหมียวเหมียวกัน
นี่นะคะ น้องโพดของเรา น่ารักปะล่ะ
เฮ้ยอะไรมาส่งมา
ตัวไหนคือแมวที่แท้จริง ตัวนี้เหรอ เอาชิม แล้ว ชิมชิม
ไม่กินก่อน
น้องน่ารักไหมคะ เดี๋ยวจะโดนโป้ง ทำในทำหน้าอย่างนั้นน่ะ
ตรงตานี่
อุ้ยไอ้บ้า
ตรงตากินไม่ได้ใช่ไหม
กินได้ มันเป็นสติกเกอร์ กินได้ มันเป็นสติกเกอร์
ดูดี
กินได้ พี่คะ ตรงตรงตากินได้ไหมคะ กินได้หมด หมดเลย กินได้ค่ะแค่
ๆอ๋อ
มากินหน่อย
อย่าเพิ่ง เฮ้ยเอามาทำจริงเอามา
อ่ะ อ่ะปาก น้องโพดทำมาจาก ข้าวโพด นิวยอร์กชีส พาย ไอศครีม คอนเฟก แล้วก็แครกเกอร์ครัชจ้า นี่หรือคือไอติม
อ่า
น้องเหมียว อ๋อ น้องแอป น้องแอป
น้องแอปคืออะไรแอปเปิ้ล